สวัสดีจ้า วันนี้ไอ้ข้อได้อะไรกินจ๊ะ
มื้อนี้ก็อ้าวสวัสดีครับพี่น้องก็สิมาเฮ็ดลาบหมูง่ายๆครับมื้อนี้กินก่อนนอนครับพี่น้องคือเก่าล่ะครับ
จ้า สุกแล้วใช่ไหมพี่
อันนี้ขัวสุกแล้วครับเรียบร้อย
จ้า
มื้อนี้เนี่ย ช่วงนี้เน้นสุกกันนะครับพี่น้อง
<laughs> กินดิบบ่อยเดี๋ยวเป็นพยาธิจ้ะ
ไงล่ะครับเพียครับ โอ้ โอ้ยเนาะคือสกโลกจังวะขอโทษด้วยครับพี่น้อง
<laughs>
ใส่ลงไปแล้วครับนี่
มีอะไรบ้างพี่เครื่องปรุงมัน
โอ้อัน
เครื่องปรุงจ้ะ
กับพริกป่นข้าวคั่ว ต้นหอมน้ำปลาพวกนี้แหละครับคือเก่าแล้วครับ
มีอะไรบ้างอะเนี่ย เครื่องในเหรอ
ครับผมเครื่องในลงไปครับ
จ้า
ตกน้ำแตกๆกันนะพี่น้อง
จ้า
แซ่บคือเก่าแล้วครับพี่น้องยังไงครับมื้อนี้ ขาดไม่ได้ครับ นิดหน่อยครับพี่น้อง
พอแล้วเดี๋ยวผมร่วง
ไว้
<laughs>
น้ำปลาครับพี่น้อง มันเข้าตาเด้อตากล้อง คนครับโอ้
โอ้ยอีก
บ่เผ็ดหรอกครับพอดีครับพอดีงาม น้ำจักหน่อยครับ เดี๋ยว
นี่เราไปดูใกล้ๆสิ
นี่ครับพี่น้องเนื้อครับหน้าตาจะออกมาเป็นไงครับคนจักหน่อย เมนูง่ายๆครับแต่ว่าแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง
อื มกลิ่นมะนาวหอมมากเลยอ่ะ
ลาบหมูบ้านเฮาครับง่ายๆครับคือจังลาบหมูงานแต่งครับแซ่บ
จ้า
<laughs> งานแต่งคนจนครับ
<laughs>
เดี๋ยวมาขอชิมมันจักหน่อยกันได้ครับ
ไหนให้น้องกิมชิมนี่อร่อยป่ะ
หน่อยครับ นะครับ
อืม
ปาดแซ่บคือเก่าครับพี่น้องใส่ผักโลดครับบัดนี้ครับ
แซ่บคือเก่า
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยใส่หน่อย เอาละพอประมาณครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง ทำนี่ก็เสร็จทีนี้เลยครับมาเนี่ยเอาแต่กระถากินพร้อมกันนะครับพี่น้องมาเนี่ยครับ
จ้า
พี่น้องครับก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ลาบหมูบ้านๆเฮาครับพี่น้อง ครับก็ไม่กะ น้ำซุปครับโอ้ผักเบิดส่วนครับพี่น้องนี่ ผักเบิดส่วนครับโอ้ใส่แน่เด้อพี่น้องขอโทษครับ โอ้ยบัดนี้ครับก็มากินข้าวแลงนำกันนะครับพร้อมหน้าพร้อมตากันนี่ครับล่ะสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีจ้า
ับ
ะพี่น้อง FC
วันนี้
ครับ
ชาวไทยชาวลาว
บ่าวพ่อให้ยังกินล่ะ
มื้อนี้ได้ลาบหมูพ่อ
ชาวต่างประเทศกันจ้ะ
ลาบหมู
กะพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อครับมื้อนี้ ลาบหมู
บ
บ้านๆเฮานี่แหละครับ
กพริกโรยหนาเลย
ครับ
โรยหนาลาบหมูเลย
พริกเลยหนาเลยครับให้อีพ่อกัดคมๆเลย
แดงจะวายเลย
ครับ นั่น อันนี้สุกบ่หวานเด้อนี่ <laughs> สุกเผ็ด เอาเลยครับ
เอาว่ามันเลือกกินเลยบ้าง
อันนี้อะไรคะเนี่ย พี่
อันนี้อัน พี่น้อง FC บ้านย่านมันบ่ลื่นคอว่าซั่นครับก็เลยอีแม่
น้ำซุป
อ๋อ
ก็เลยจัดน้ำซุปครับ
มื้อเช้านี่บ่ได้มีน้ำซุป
อ๋อจ้า
เอาน้ำก้น
จัดที่สถานที่
ครับ
อ๋อลาบมันต้องสดดีเนาะ
ครับซุปรสครับ
จ้า
ลาบหมู ทาน
เอามาขอตักให้แม่ดู
อ๋อ
พี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆ อันมันอยู่ใต้มันเต็มเอาว่าเบิดจ้ะ
อืมจ้า
เอา
อื
ปั้นน้ำกัน
ม
เอามา
วางอย่างนี้แหละ
ทางนี้ก็ได้ทั้งกิน
จ้า
มาถึงเอาใกล้ๆเลย
รสพี่น้อง
สวงแม่แล้วน้องเก็บ
สวยน้ำซุปก่อนบางนาลาบหมดเลย
จ้า
เรื่องพี่น้อง
ไม่เห็นแล้วเนาะเนี่ยอ่ะ
ครับ
สดเลย
นี่อะไรมันเจียงเหรอครับ แต่มันนี่น้ำซุปอ่ะ
อืม
สดถึงป่ะ
อืมจ้า
เห็นแล้วก่อน แซ่บด้วยเนาะ
จ้า
หอมกว่า
เครื่องในเยอะๆจ้ะ
ว่างขอโทษเด้อพี่น้องครับลืมใส่ข้าวคั่วครับ
เอาไว้เร็วกว่า
ลืมใส่ข้าวคั่วให้เบิ่ง ต้องใส่น้ำข้นครับพี่น้อง ให้แม่ตำให้ไหมๆนะครับหอมห่วยๆ
จ้า
เก็บถึงน้อยวานสิตาเพื่อนสดใส่ปั๊บถูกป่ะ
อ๋อ เขากินหมดที่ก้อนไม่สดลาบที่หลัง
อันนี้เขาเรียกผักอะไรแม่ สลัด
ผักกาดหอมลูก
ผักกาดหอม
ผักกาดหอมผักกาดกรอบ โอ้สลัดหอม
จ้า
อันนี้ไล่ดินมันนะครับ
ว่าอะไรอยู่เนาะ
บกใช้ดินเนี่ยมั้ง
ผมไม่ดี
โอ้มันนี่
แต่ไปเรียวอ่ะ
ผักสวนครัวหลายเนาะพี่น้อง
ไม่สวยพี่น้อง
เทิงหอมเทิงบักแข้งบ่เกลือพ่วงบ่
เอามาเบิดส่วนครับ อันนี้บ้านมาเอิร์กได้นะครับพี่น้องบักเจียขึ้นครับ
เจียขึ้น อาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
เหยื่อได้ทั้งคลิปอันนี้
จ้า
ลาบหมูบาวข้อพี่น้องแซ่บแซ่บคือเก่าครับ
อยากให้ชาว FC มากินด้วยกันจ้ะ
แซ่บเขาก็เอิ่นแซ่บคือเก่าแล้วพี่น้อง
ต้องเก็บอีกขายงานให้เด็กกินได้เถอะ แกงเก็บมันไม่จากต้นพี่น้องเพิ่นเอามาขายเพิ่นว่าเพิ่นเก็บมาให้มาจากต้น
รสชาติเป็นไงเนี่ย เหมือนมะระไหม รสชาติ
ไม่อยากให้แม่ตัวได้กับซิมเบิร์
เปิดคำยังไง
แซ่บก็ว่าน้องเก็บ
จานนี้จะไปใส่คำไงนะพี่น้องเย็ด
พอหวานหวานเลยบอกว่า
หมูลูกเนี่ยครับเนี่ย
มันจะไปชิมดูนะว่า
หน่วยละคำเลยบ่พริก
จะเหมือนมะระหรือเปล่า
ซิมเบิร์ ในหมูตัว
พี่น้อง
มัน
เขากับลาบหมูว่าดีพี่น้อง
ตักลาบหมูใส่จะเข้ากันเป๊ะเลย เนี่ยแซ่บคือเก่าเลย พี่น้อง สดอะไรครับพี่น้องมัน สรุปทีเดียวมันว่าทางนะครับพี่น้องสดเอา
แตงกวาก็ย่าอย่าชิมเลย
อาปากกับเลย
แล้วมันตอนหมูเลยตอนคา ในต้มซุปพี่น้องเลย
หอมห้วยเลยสิครับ
หอมเลยเข้าปากครับ
ข้าววันหมกตาสดเลย
แซ่บแซ่บถึงมือเจ้าของบ่
ครับ
อย่าหลงกัดลิ้นตัวเองนะ
โอ้ติด ไก่ไป2 เม็ด
หูลูกบ่ตาหูลูกหรือเปล่า
กินอะไรจะได้มีแฮงสู้ต่อนะพี่น้อง เอา ผักนี่มันอยู่ใต้แล้วนะพ่อแม่ไปประกอบพ่อ ที่อยากพี่น้อง
คือประกอบกินลาบหมูเข้ากันเนี่ยหรือเปล่า
ถ้าสดปุ้ยนะครับ
เป็นว่าผู้ลุย ผู้สาวผู้ดีบ่หรอ
สองพอดี
สมพูดเลย
แต่ปุยลุยแต่สมัยแม่มันมีแต่ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นย่องกันว่าผู้ดีปุยลุยได้แหละบอกว่า
เอามันสม
อันนี้สุปุยลุยเลยนี่มา
มันแบบสมว่าลายไป
ปุยลุย ขอใจพานเนาะ ก่อนเลยลูกก่อนเลย ก็ไม่ไง เราได้หลาย
ต้นละพ่อ เอาอีหยังอีพ่อวะ เอานี่พวกเปเปเอาละเตียง
ปวดแนบ อ๋อปวดแนบ
พวกแนบเอาละ
พอเป็นเพื่อนสิ ทำแบบแบบปวดแนบ เว้ย พี่สุกสิตา พี่สุกเตี๋ย
พริกสุกเหรอ พริกสุกมันกินได้พริกดิบมันเผ็ด
เอามานั่งเก็บผลไม้พอว่าสุกแล้ว หวานนะพอว่า
ถ้ากลับถึงเครื่องเมืองครับ
เบิ่งแล้ว
ลูกดูแม่ก็
ใบบักกอกยอดบักกอก
อยากบอกว่า
สุดเก็บต้นหยอดด้วยตา
เราไม่ค่อยได้เห็นหรอกมันอยู่ มันประการโดนเปิด
ลืมจ้ะ
ต้นบักกอกยังเป็นจั่งใด จบ
สมปุรีแล้วว่า
สมสมเลย สมเลยบ้าข้อ
ถูกปุยลุย เข้าใจว่าเนาะพี่น้อง บางคน
มันสมคำพอดีไหมครับสมปุรี
บางคนเกิดสมัยใหม่ยังหูจักคำว่าปุยลุย ว่ามีแต่สมัยแม่
อ้าวกดน้ำไม่ครับพี่น้องบาท
มันสดตีใหญ่มันสุก
อ้าว กำลังแสบลาบหมูอะจ้ะ ลืมสด
น้ำมันแซ่บน้ำซุปมัน
เอาเลยพี่น้องครับกินของกัน
นะพี่น้อง
นะแซ่บๆครับ
เนาะ
อาหารบ้านเขาอาหารแบบง่ายๆแหละครับ
ผักเยอะ
กินผักอะไร
พี่น้องเขาอยู่ต่างประเทศได้กินบ่ลาบหมู เพิ่นได้กินแต่แนวดีๆมาเพิ่นบ่ได้กินลาบหมูเขาหรอกว่าบ่พอ เพิ่นนี่เขากินเพิ่นก็กินฮอดบ้านนี่แหละ ใส่หน่อยแต่สุกผู้ด้วยมันใส่หลาย
ๆก็โดนมาสีแดง
โดนจัด
เอาจังซั่นกะสิสโลแกนเนาะบัดนี้พี่น้อง กะสิได้ลาพี่น้อง FC แล้วล่ะครับบัดนี้ เริ่มอิ่มกันแล้วล่ะครับเนาะ เอาจังไดครับบัดนี้
แซ่บ
แซ่บคือเก่าครับ กะมากินนำกันเด้อพี่น้องครับ แซ่บๆ ลาบหมูครับมื้อนี้ เมนูง่ายๆ ครับ งั้นกะสวัสดีพี่น้องไปก่อนนะครับ คืนนี้กะ
สวัสดีค่ะ
มื้ออื่นพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ